เฮ้ยไม่หล่อแต่เมียมึงรู้จักบายสจกันเนอร์เน็ตเวิร์กคนเดิม
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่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  she call มา what the fuck แน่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  baby girl ร้องกระตากระตากแน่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 บ้านผมมาอยู่ฝั่งธนแน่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 เพื่อนผมมานอนกล
อย่าเซ็กตื่นมากินข้าวเร็ว
แน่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 พวกผมรวยแล้วไม่มีวันจนแน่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  อยู่เป็น my head ไล่ลาวไล่ลาว baby ดมกาว baby ใส่ช้างดาว อยู่เป็น my head ไล่ลาวไล่ลาว baby ดมกาว baby ใส่ช้างดาว